หากท่านได้พบเห็นผู้คน หรือประสบภาพของบุคคล หรือใครก็ตามที่ผ่านมาในชีวิตของท่านในวันนี้ ภาพที่ท่านเห็น สะท้อนถึงความหลากหลายของประสบการณ์ชีวิต และภาพแห่งความเป็นทางเลือก ที่ทุกคนต้องเผชิญอย่างแท้จริง ทุกชีวิตล้วนมีบทบาทและทางเลือกที่ซ่อนอยู่ในทุกช่วงเวลา แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกเลยก็ตาม การแนะนำทางเลือกและการปลอบประโลมใจสำหรับผู้เชื่อมโยง เพื่อเป็นการให้กำลังใจและชี้แนะแนวทางสำหรับผู้เชื่อมโยง ขอเสนอแนะแนวทางคือ ยอมรับบทบาทในปัจจุบัน ตัวอย่างเช่น ผู้ป่วย หรือผู้สูงอายุ ทุกข์ทางกายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่จิตใจสามารถเลือกที่จะสงบและวางได้ เป็นโอกาสให้คนรอบข้างได้บำเพ็ญเมตตา และเป็นแบบอย่างของการปล่อยวางขันธ์ ผู้ถูกทำโทษหรือถูกจองจำ แม้กายจะถูกจองจำ แต่จิตวิญญาณมีเสรีภาพ ในการเลือกที่จะสำนึกผิดและเริ่มต้นใหม่ ทุกการกระทำในอดีตเป็นบทเรียน และปัจจุบันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างทางเลือกใหม่ที่ดียิ่งกว่า คุณแม่ เด็กน้อยเลือกที่จะสำรวจโลกด้วยความบริสุทธิ์ใจและเสรี แม่เลือกที่จะปกป้องความรัก ทางเลือกนี้สอนให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างเสรีภาพและความรับผิดชอบ และพลังแห่งรักที่ไม่คาดหวัง การเน้นย้ำถึงอำนาจในทางเลือก ทางเลือกแห่งภายใน เราอาจเลือกไม่ได้ว่าจะเจออะไร แต่เราเลือกได้เสมอว่าจะตอบสนองอย่างไร ต่อสถานการณ์นั้นๆ เช่น เลือกยอมรับ และเรียนรู้จากความเจ็บป่วย เลือกที่จะมองเห็นบทเรียนจากการถูกทำโทษ หรือเลือกที่จะตอบสนองต่อความกลัวด้วยความรัก ทางเลือกแห่งการให้อภัย ทุกคนมีทางเลือกที่จะให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่น การให้อภัยคือการปลดปล่อยโซ่ตรวนทางจิตใจที่หนักหน่วงที่สุด ทางเลือกแห่งการแผ่เมตตา เช่นเดียวกับที่ท่านสามารถแผ่เมตตา เลือกที่จะแผ่เมตตาไปยังผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใด เป็นการยืนยันว่าเรามีพลังที่จะเป็นผู้ให้ความดีงามได้เสมอ ชีวิตคือการเดินทางที่มีทั้งแสงสว่างและเงามืด เส้นทางที่แตกต่างกันของแต่ละคนนั้น ไม่ได้หมายถึงว่าใครดีกว่าใคร แต่คือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ถึงความหมายของการเป็นมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ณจุดใด ขอให้รู้ว่าจิตใจของคุณมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คุณสามารถเลือกที่จะมองเห็นบทเรียนบนความทุกข์ยากลำบาก และเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกวินาที ขอให้พลังแห่งเมตตาที่คุณได้รับ จงเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง และมีกำลังใจที่จะสร้างทางเลือกที่ดีงามต่อไปในทุกๆวัน